หลังจากที่คุณอนุทินเดินทางไปจีนนะครับติดตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปประเทศจีนในฐานะที่เป็นทูต วี ไอ พี หรือทูตกิตติมศักดิ์ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกประเทศที่เป็นที่มีสถาบันกษัตริย์นะครับ และหลังจากนั้นก็นะครับก็กลับมาประเทศไทยเพื่อมาปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ ประเทศไทยของเรานั้นมีปัญหารอบด้านมีทั้งศึกภายในและก็ศึกภายนอกนะครับศึกภายนอกก็โดนตีนเขมรโดนตีนมาเลและก็โดนกระทืบโดยสหรัฐ แต่ไม่นึกไม่ถึงนะครับนึกไม่ถึงว่าวันนี้คุณอนุทินตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับที่ออกมานะครับประกาศ กับสหรัฐนะครับกับมาเลเซียว่าจะไม่ยอมรับเงื่อนไขใดๆนะครับที่สหรัฐและมาเลเซียเสนอมาเนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นถูกเขมรกระทำมาพอสมควรแล้วบอบช้ำพอสมควรแล้วนะวันนี้นะครับอนุทินเกิดไปกินถั่งเช่านะครับและฤทธิ์ถั่งเช่าแม่งก็ออกไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะฤทธิ์ถั่งเช่าหรือเปล่านะแต่ว่าคุณอนุทินก็ได้แสดงความกล้าหาญออกมานะครับพร้อมที่จะตอบโต้สหรัฐอเมริกาในเรื่องของการค้าพร้อมที่จะตอบโต้มาเลเซียในเรื่องของความสัมพันธ์ วันนี้มาเลเซียกลายเป็นเขมรสอง วันนี้สหรัฐอเมริกาก็เตรียมตัวจะกลายเป็นเขมรสามนะครับคือวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้ทำอีกอย่าง ไม่มีความจริงใจใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเลเซียนะครับอันนี้ผมก็จะบอกก่อนเลยนะครับว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่คบไม่ได้ นะครับส่วนคบไม่ได้อะไรยังไงแล้วอนุทินไปทำอะไรไว้ทำไมอเมริกาถึงต้องถอยแล้วถอยแบบไหนแล้ววันนี้โดนัลด์ทรัมป์พูดอะไรไปบ้างจนกระทั่งคุณอนุทินต้องมาชี้แจงนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีนะครับและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คุณอนุทินในหลังจากกลับจากประเทศจีนมาเนี่ยครับก็อาการของถั่งเช่ากำเริบนะครับออกฤทธิ์นะครับแกเกิดอาการเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเลยนะครับแม้กระทั่งอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ที่คิดว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่และพูดอะไรใครก็ต้องปฏิบัติตามวันนี้คุณอนุทินบอกว่านอกจากจุกูจะไม่ทำตามแล้วนะครับแล้วกูยังฉีกหน้ามึงกลางโทรศัพท์อีก นะครับจนกระทั่งเป็นเป็นข่าวดังไปเลยนะครับว่าคุณอนุทินไปกินดีไหมไปกินดีหมีมาหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าหลังจากที่เรามีการประกาศไม่ปฏิบัติตามและหันหลังพร้อมกับที่ฉีกนะครับเรื่องของข้อตกลงระหว่างประเทศในเรื่องของการหยุดยิง นะครับแต่พอหลังจากเราประกาศไปแล้วเราทำไปแล้วก็เขมรก็ยังออกมายิงมาวางทุ่นระเบิดมาทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ทำให้รัฐบาลเราเสียหายแล้วทำให้ทหารไทยต้องบาดเจ็บล้มตายรวมถึงประชาชนของเรานะครับซึ่งมีความไม่พอใจเขมรเป็นอย่างมาก นะครับเมื่อวานนี้นายอนุทินก็ได้บอกว่าการที่สหรัฐอยู่ๆมาก็ยกเรื่องกำแพงภาษีขึ้นมาขู่ประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจที่สุดนะครับแล้วก็มีการประกาศว่าจะมีการทบทวนขึ้นภาษีโดยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของอเมริกาซึ่งคุณอนุทินดูจากท่าทีแล้วแกไม่สลดเลยแกบอกแกไม่สนใจ วันนี้ผมไม่สนแล้ววันนี้ผมเอาความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นตัวตั้ง ความถูกต้องนะครับเป็นตัวคูณแล้วนะครับการกดดันเป็นตัวหารจำนวนเต็มหนึ่งร้อย หลังจากที่คุณอนุทินเนี่ยนะครับได้ไปพูดคุยกับนายกอันวาอิบราฮิมรวมถึงนายโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็มีการพูดว่าเราจะไม่หันหลังไปตรงนั้นอีกนะครับเราจะรอจนกว่าเขมรเนี่ยจะมาขอโทษเราอย่างเป็นทางการไอ้เรื่องของนะครับการการทำตามหรือไม่ทำตามวันนี้ประเทศไทยไม่สน วันนี้คนไทยไม่สนทุกคนพร้อมที่จะได้ยึดปราสาทตาควายคืนรวมถึงถ้าเป็นไปได้ก็ทำลายที่มั่นทางทหารของเขมรทั้งหมดโดยผ่านกองทัพอากาศไป ปรากฏว่าวันนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับว่า สิ่งที่นายโดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าจะไม่เอากำแพงภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาแนวชายแดน นะครับ แต่ว่านายทรัมป์เนี่ยก็ดันไปทำเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จนเราเนี่ยต้องก้มหน้าก้มตายอมรับกติกาจนเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และวันนี้นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดว่าหากไทยยังไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขยังจะหันหลังให้ต่อไปสหรัฐอเมริกาก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องทบทวนพิจารณาในเรื่องกรอบของกำแพงภาษีซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับทำให้โดนัลด์ทรัมป์ก็ผวาเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยจู่ๆไทยเนี่ยมันจะไปได้ยังไงวะหรือถ้าไม่คบเรามันจะไปคบจีนถ้าคบจีนตอนนี้ก็แย่เลยดังนั้นสงครามวันนี้คือสงครามมหาอำนาจที่ต้องการหามิตรต้องการหาเพื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขมรกับไทยเนี่ยนะครับกับ สิงคโปร์กับเวียดนามเนี่ยเขาทำสำเร็จไปหลายที่แล้วนะครับ เขาทำสำเร็จไปในหลายพื้นที่แล้วมีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับจนกระทั่งมาวันนี้นะครับนายอนุทินก็ตบหน้าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าถ้าคุณจะลดหย่อนภาษีให้เราจริงอ่ะทำไมตอนตั้งกล้องเป็นอะไรครับเป็นแนวตั้งแล้วทำไมคุณถึงบอกว่าเออมันคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันแต่ว่าเราจะพิจารณาลดกำแพงภาษีลงให้อีกนะครับกับประเทศผู้เกี่ยวข้อง นั่นก็หมายความว่ามีทั้งมาเลมีทั้ง อะไรฮะมาเลมีทั้งไทยนะครับ สองที่นี้นะครับพยายามที่จะปรับแผนกันใหม่นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าคุณอนุทินเขาพูดจริง เพราะวันนี้เขาโดนไปเยอะมากนะครับกับการเป็นผู้นำประเทศและเพื่อความอยู่รอดศักดิ์ศรีของคนตัวเองเนี่ยนะครับก็คุณอนุทินก็พยายามที่จะทำทุกอย่าง วันนี้เขาได้หันมาบริหารความรู้สึกของประชาชนแล้ววันนี้เขากลับมาเป็นคนละคนและเลิกจากวลิตถังเช่าไม่รู้แกกินหรือแกดมเอาก็ไม่รู้แต่ถ้าความจริงแล้วกินลงไปแล้วเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ใหญ่กว่านี้มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นการที่คุณอนุทินตบหน้าอเมริกาครั้งนี้แล้วมันตบไปกระทบชิ่งกับมาเลนะครับสายแรกของผมก็คือหมายความว่า คุณอนุทินเนี่ยได้คุยกับ อันวาอิบราฮิมสายที่สองเนี่ยก็หมายความว่าได้คุยกับโดนัลด์ทรัมป์สุดท้ายทั้งสองสายถูกปฏิเสธจนกระทั่งนายโดนัลด์ทรัมป์ต้องออกมาพูดด้วยตัวเองว่า เราจะไม่มีการลดกำแพงภาษีในสถานการณ์นี้ต่ำไปกว่านี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องของสันติภาพนั้นปรากฏขึ้นได้เมื่อไหร่สหรัฐพร้อมที่จะหยิบกำแพงภาษีมาซอยลงให้ถูกกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนดังนั้นพวกไอ้ homeless อะไรพวกนี้ไม่ว่ากระทงกระทั่งโจรคนร้ายเป็นไงครับก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ นะครับได้ประโยชน์ไปเฉยเลยก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าคุณอนุทินกล้าหาญเนี่ยคนพวกนี้นะครับจะได้ไม่รับผลกระทบนั่นหมายความว่าถ้าเกิดอเมริกาจะขึ้นกำแพงภาษีจริงเราตัดออกเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเราก็ทำเป็นของเราเอง เราไม่ต่ออายุให้กับพวก big house โต เราไม่ต่ออายุให้กับธุรกิจต่างชาติที่เข้ามา รัฐบาลสนับสนุนอย่างเดียวคืออะไรครับ สนับสนุนชุมชนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดโชห่วยขึ้นมา ย้อนรอยในอดีตอีกครั้งหนึ่งนั้นการที่นายอนุทินฉีกหน้าอเมริกาครั้งนี้จนกระทั่งอเมริกาต้องยอมถอยบอกว่าไอ้เรื่องขึ้นกำแพงภาษีอยู่นั้นไม่มีเรื่องจริง แต่เรื่องจริงคือเราจะนะครับมีส่ง message ไปถึงข้อความนั้นๆว่าวันนี้เราคือพวกเดียวกัน วันนี้เราทำตามสัญญา นั่นก็คือจบ เอาละครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ำลากันไปก่อน สวัสดีครับ